ยอ่านเรื่องเตโชกสิณไฟแล้ว ความจริงก็ชอบ แต่ว่าอีตอนปฏิบัตินี่สิไม่ค่อยจะสันทัดกรณีเท่าไรนัก ก็เลยมาคิดลัดตัดทาง โดยการตัดสังโยชน์เสียดีกว่า เพื่อลัดเข้าสู่พระนิพพานในชาตินี้ โดยเลิกเตโชกสิณไฟซะเลยจะดีไหมครับ
เห็นด้วย
เห็นด้วยเหรอครับ
เห็นด้วย
โอ้ถ้าไปเล่นเตโชมัน
ใช่ ถ้าเลิกเตโชก็มาเล่น ปิตกะกสิณแทน
อะไรกะกะของศิลป์นะ
ปิตกะ
แปลภาษาไทยว่า
ว่าสีเหลืองคือพระพุทธรูป
อ๋อ อย่างนี้ ได้ง่ายกว่าเหรอ
ง่ายกว่าถ้าตรงกว่าอานิสงส์มากกว่า
โอ้โห
ก็มีพุทธานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์อยู่ด้วย
ครับครับครับ แต่เรื่องกสิณนี่ถ้าเล่นไม่ดีก็เพี้ยนไปได้เหมือนกันหลวงพ่อ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ